สวัสดีพี่น้องนะครับผมมาพ้อกันอีกคือเก่าในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะครับผมมาพบพ้อกันมื้อนี้พาพี่น้องมากิน ตำกุ้งสดนะครับพี่น้องตำกุ้งสดเอ่อแซ่บๆเผ็ดๆคือเก่ากินของสดมันต้องกินเผ็ดเด้พี่น้องนะครับรสชาติจัดจ้านแซ่บนัวนะครับผมก่อนอื่นฝากพี่น้องในกันแล้วกันนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ดูแลตัวเองนะครับพี่น้อง DROOM ผงมหัศจรรย์ระงับกลิ่นกายนะครับพี่น้องเป็นผงมหัศจรรย์ระงับกลิ่นกายเวลาเฮาเอ่อออกกำลังกายหรือว่าเวลาเฮาเคลื่อนไหวร่างกายนะครับพี่น้องใส่ผงนี้นะครับแทะท่าเข้าไปที่เอ่อ เขาเรียกว่ารักแร้นะครับขอให้พี่น้องนะครับรักแร้หรือว่าขี้ตะแร้บ้านเฮานั่นแหละพี่น้องนะครับเหงื่อบ่ออกแน่นอนแล้วก็มีกลิ่นที่หอมนะครับผมผมตอนนี้ผมสั่งมาผมให้พ่อให้แม่ใส่พร้อมนะครับพ่อแม่ต้องออกกำลังกายต้องเดินต้องอิหยังนะครับเจ้าของก็ใช้เวลาสอนนะครับพี่น้องรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับผมตอนนี้มีโปรสุดคุ้มนะครับโปรคุ้มสุดนะครับปกติมันหนึ่งขวดนี่มันราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่าส่ง EMS ต่างหากนะครับพี่น้องแต่ว่าโปรตอนนี้คือหนึ่งคู่นะครับผมคู่ขาวสีขาวเอ่อสีชมพูสีดำก็ได้นะครับในราคาสองร้อยสี่สิบบาทส่งฟรีนะครับพี่น้องแล้วก็มีโปร อ่าคุ้มสุดอันเมื่อกี้เป็นโปรคู่รักโปรคุ้มสุดบัดที่นี่นะครับผม สามขวดปกติในราคาสามร้อยหกสิบบาทแต่ตะขายในราคาสามร้อยสามสิบบาท ส่งฟรีนะครับพี่น้องรับรองว่าติดใจแน่นอนมีพี่น้องหลายคนทักมานะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับผมทักมาว่าเออมันเป็นจังใดผมก็ได้อธิบายให้ฟังแล้วนะครับสนใจติดต่อได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับข้อมูลด้านล่างสอบถามพี่เพิ่นได้นะครับพี่น้องเนาะบ่ซื้อบ่เป็นหยังนะครับผมขอแค่เฮาสอบถามกันได้นะครับอ่ะบัดทีนี้มากินนำกันแซ่บๆเบิ่งจากสีสันแล้วพี่น้องโรยกุ้งนำนะครับน้ำปลาแดกแซ่บปลาร้านัวเต็มถาดเลยมื้อนี้ <laughs> อืม บ่ได้เฮ็ดเค็มนะครับเด้อน้ำปลาร้าบอกไว้ก่อนพี่น้อง ที่ติดตามมาโดนอาจสิรู้อยู่ว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับผมเติมอิหยังลงไป อื้อหือ แซ่บครับ หาซื้อเส้นตอนบักหุ่งก็บ่มีพี่น้องตลาดโนนสัง มีแต่ตลาดเช้า ตลาดเช้านี่สิเป็นบักหุ่งเฮิมครับ มื้อเช้าก็บ่ได้ไปซื้อ <laughs> อื้อหือ สุดยอด อืม กุ้งล้างอย่างดีครับ แช่ไว้ อันแช่โซดาไว้คืนหนึ่ง กุ้งตัวพอดีคำครับ บ่ตัวใหญ่เกินไป อืม ยำบักพริกแห้ง อืม พี่น้องทักมา <laughs> สั่งของ แซ่บครับ ว่าสิสั่งหมูหันไปสู่ตากิน เขาสิเฮ็ดทันบ่บุ หรือปิดเทอมจั่งสิไปซื้ออยู่อุดรบ่ซั้นเดะพี่น้อง ผมเคยซื้อมาแล้วอยู่อุดร เส้นทางไปหนองคายครับ แต่อยู่ไกล เลาะๆทางแยกบ้านผือแหมครับ แซ่บ ซดน้ำนัว พี่น้องอยากให้ตำจั่งซี้ให้อยากให้น้ำหลายหลายเด้อครับ ตำปลาแดก ใส่น้ำต้มสุกลงไปครับ ปลาร้านี่บ่ได้ใส่หลายเลยนะครับ เพราะว่ามันมีความเข้มข้นอยู่แล้ว ลืมบอกสู่พี่น้องฟัง ผมสั่งอัน แนวคีบหอยแครงแล้ว <laughs> หลังจากคลิปเมื่อวานนี้ ที่แกะยาก คงสิแกะง่ายขึ้นบัดนี้ สั่งแนวแกะอันเปลือกกุ้งความเลย <laughs> มันบ่แพงครับ สามสิบกว่าบาทผมก็เลยลองสั่งเบิ่ง เม็ดกระถิน อื้อหือ ใส่เส้นขนมเส้นหลายโพดเนาะ อืม กุ้งบ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องเอ้ย หลายคัก บักเขียวๆออก อืม ยังอีก <laughs> อืม ยำพริกครับ อืม กินมากเลย กินบักพริกมากเลยนะครับ รู้เลยว่ายำพริก อืม ขออภัยครับ เสียดายไม่กระถิน อืม อืม ขนมเส้นนี่ สุดยอดรสแนวมัก กลับบ้านยามใดแม่ก็เฮ็ดแต่น้ำไว้ให้พี่น้องมันก็อดอยากบ่ได้ แนวมันแซ่บ เอาแต่สิว่ากินแนวเก่าดอกครับ ก็ซ้ำกันไปสลับกันไป หืม เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่ให้การติดตามรายการของผมหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพี่น้องนะครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับกดไลค์ซื้อก็ได้แล้วก็ คอมเมนต์โอ้ ขออภัยครับ แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ